ก็สวัสดีทุกคนที่เปิดเข้ามาฟังพอดแคสต์ใน EP นี้ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ประเทศไทยเนาะ วันนี้เนี่ยวันที่อัดก็ เป็น วัน หลังการเลือกตั้งปี 2026 เนาะ วันนี้เราก็อยู่ที่ไทยแล้วก็ได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งไปเป็นที่เรียบร้อย ตอนที่คลิปออกเนี่ยก็ผลการเลือกตั้งน่าจะออกแล้ว ไม่ว่าผลการเลือกตั้งเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ เราในฐานะที่เป็นคนไทยเนี่ยก็ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง แล้วก็ถึงแม้ว่า ผลจะออกมาเป็นยังไงเนาะ เราก็ยังจะต้องใช้ชีวิตต่อไป แล้วก็จะต้องพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ ทีนี้ก็เราปิดเทอมฤดูหนาว ก็เลยกลับมาพักที่ประเทศไทย เพราะว่าที่จีนเนี่ยหนาวมาก แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรทำมากอะ คนเราเนี่ยเวลาไปเรียนต่างประเทศอะ กลับมาที่ไทยอะ มันจะมีความคิดหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่รู้ตัวนะว่าตัวเองทำ ก็คือเราจะเริ่มเปรียบเทียบแล้ว เพราะว่าเราเห็นโลกมากขึ้นเนาะ เราเข้าใจอะไรมากขึ้น ยิ่งเราไปประเทศที่2 ประเทศที่3เนี่ย เราก็จะเริ่มเอาวัฒนธรรมหรือว่าสิ่งต่างๆที่เราพบเจอเนี่ยมาเปรียบเทียบเนาะ ทุกๆครั้งที่เรากลับมาไทยเนี่ย ความรู้สึกมันต่างกัน แล้วก็ทุกครั้งที่กลับไปที่จีนกลับมาที่ไทยเนี่ย เหมือนเรา reflect เปรียบเทียบสมองเรามันก็จะทำงานภายใต้จิตใต้สำนึกของเราออกมากลั่นกรองเป็นบทเรียนต่างๆที่เราได้เรียนรู้เนาะ อย่างบางอย่างเนี่ยเราคิดว่ามันเป็นแค่ที่ไทยเนาะ เราเกิดและเติบโตมาใน environment แบบเนี้ย เราไม่ได้คิดว่ามันแปลก แต่พอเราไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย เรากลับค้นพบว่านิสัยเนี่ยที่เรามีเนี่ยมันแปลกหรือว่าที่ต่างประเทศเขาไม่ทำกัน หรือบางอย่างเนี่ยที่ต่างประเทศเขาทำเป็นเรื่องปกติเนี่ย พอ มาอยู่ที่ไทยเนี่ยมาทำที่ไทยมันก็อาจจะเป็นเรื่องแปลก ก็ เป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันก็สนุกที่ได้เรียนรู้เหมือนเราโตขึ้นแล้วก็มองเห็นโลกได้กว้างขึ้นเนาะ แล้วก็ ปี 2026 เนี่ยเราเริ่มงานอดิเรกใหม่เนาะ ก็คือมีการเขียน journal เมื่อก่อนอะเราเคยเขียน journal นะ แต่รู้สึกว่าทำมันไม่ได้มีความ consistent มาก คือเขียนได้ไม่ค่อยมีความสม่ำเสมอมากเท่าไหร่ เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยมีอะไรจะเขียน หรือว่าเราลังเลที่จะจด ลังเลที่จะเขียน แต่ พอเราได้ลองกลับมาทำ journal ในช่วงต้นปี 2026 อะ เรารู้สึกว่าไม่ได้กังวลที่จะเขียนอะไรมากมายเนาะ ก็คือ ไม่ว่าจะออกไปไหนเนี่ยก็พยายามที่จะพก สมุด journal ไป แล้วก็พยายามเขียนเนาะ อันนี้เป็นของมูจินะ เรารู้สึกว่ากระดาษมันดี แต่มันไม่มีปกอะไรเลยอะ หน้ามันแบบว่าเป็นสมุดแบบเรียบๆง่ายๆเนาะ เราก็เลยตัดสินใจเนี่ย คิดว่าจะแปะสติกเกอร์เข้าไปซะหน่อยเนาะ ที่ได้มาจากมหาลัยเชียงใหม่เนาะ อันนี้เพื่อนส่งมาให้ เพราะว่าเราอะอยากได้ เรารู้สึกว่าสติกเกอร์เนี่ยมันน่ารักดี โดยเฉพาะช่วงวันคริสต์มาสเนาะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราก็อยากที่จะมาแชร์ว่าในปี 2025 เนี่ยได้เรียนรู้อะไรมาบ้าง เพื่อที่ปี 2026 เนี่ยเราจะสามารถใช้ชีวิตได้ดีขึ้น เราจะเก่งขึ้นแล้วก็เติบโตมากขึ้นเนาะ อันที่จริงเนี่ยเนื้อหาตรงนี้คือเราเขียนไว้ช่วงต้นปี ก็คือผ่านปีใหม่มาสัก 2-3 วันก็นั่งเขียนแบบว่าเขียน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 ลงไปเยอะๆใน journal เนี่ย แล้วก็ เอามันมาพิมพ์ในโน้ตบุ๊กอีกทีหนึ่ง แล้วก็พยายามเรียบเรียงเนื้อหา แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ ภาษาจีนใช้คำว่าฟาซัน ฟาซันก็คือเนื้อหาค่อนข้างที่จะกระจายกระจายออกไปเนาะ เหมือนกับว่าเราคิดอะไรก็เขียนมันออกมา เราก็พยายามเรียบเรียงแล้ว แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเรียบเรียงยากเนาะ เพราะว่าเราเขียนตาม feeling ความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็ตอนนั้นที่เขียนเนี่ยก็คือยังเป็นช่วงที่สอบอยู่ ก็ไม่ได้มีเวลามาอัดพอดแคสต์ให้ทุกคนฟังเนาะ ก็ตอนแรกคิดว่าถ้าสอบเสร็จแล้วเนี่ยน่าจะมีเวลาอัดพอดแคสต์ แต่ว่าพอสอบเสร็จแล้วเอาเข้าจริงๆเนี่ย คือมันเหนื่อยมาก แล้วก็อยากที่จะพักเนาะ อย่างแรกเลยเนี่ยที่เราเขียนเนาะก็คือ คนรอบตัวเนี่ยส่งผลต่อเรามากกว่าที่เราคิด การที่เรามีคนรอบตัวที่ดีเนี่ยส่งผลต่อชีวิตเรามากๆ และหากเรารู้สึกว่าใครที่ไม่ดีต่อเรา หรือว่าเรารู้สึก ว่าเขากับเราเนี่ยมี energy ที่ไม่เข้ากันเนี่ย เราเนี่ยมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะเดินออกจากชีวิตของใครสักคนหนึ่ง โดยไม่ต้องขออนุญาตคนอื่น ต่อมาเนี่ยเราเขียนว่าเราทุกคนเนี่ยมีเกมการแข่งขันของตัวเอง หรือก็คือเราทุกคนเนี่ยมีเป้าหมาย มีสิ่งที่ตัวเองเนี่ยสู้เพื่อที่จะไขว่คว้ามันมาให้ได้ อย่าให้คนอื่นเนี่ยลากตัวเราไปแข่งในเกมของเขา เพราะว่าเราเนี่ยมีแต่จะแพ้ ต่อมาเนี่ยก็คือเรียนรู้ที่จะโฟกัสที่ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียน ความก้าวหน้าในชีวิต อาชีพ และพยายามอย่าเปรียบเทียบกับคนอื่น สิ่งที่เราทำเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเหมือนกัน แต่คุณค่าที่คนแต่ละคนจะสร้างให้กับโลกใบนี้เนี่ยมันไม่มีทางเหมือนกัน แม้ว่าคนอื่นจะทำได้ดีกว่า คุณค่าของแต่ละคนที่จะสร้างได้เนี่ยมันก็ไม่เท่ากันอยู่ดี ต่อไปเนาะก็คือเราเขียนเกี่ยวกับว่าการมาเรียนต่อที่จีนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง การมาเรียนต่อที่จีนเนี่ยมันทำให้เราได้กล้าทำอะไรที่ไม่กล้าทำอย่างเช่นฝึกการพูดฝึกการสื่อสาร มีการฝึกความกล้าแสดงออก การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และการยอมรับว่าตัวเองเนี่ยแตกต่างจากคนอื่น ก็คือตอนที่เรามาจีนแรกๆเนี่ย เรารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยเหมือนคนอื่น วิธีคิดวิธีพูดวิธีการแสดงออก และด้วยความที่เราเป็นคนต่างชาติคนเดียวในห้องในเซกในคณะเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่ามีความกดดันที่จะต้องเข้ากับทุกคนให้ได้ มันทำให้เราเนี่ยบางทีสูญเสียความเป็นตัวเองไปเพื่อที่จะเข้ากับทุกคนให้ได้ แล้วพอเราพยายามที่จะเข้ากับทุกคนให้ได้ พยายามที่จะเรียนรู้อะ เรารู้สึกว่าบางทีมันเหนื่อย เราไม่เป็นตัวของตัวเองเนาะ พอเราย้อนกลับมาคิดเนี่ย เรารู้สึกว่าบางอย่างเนี่ย เราอาจจะต้องยอมรับว่าตัวเองเนี่ยแตกต่างจากผู้อื่น หากสิ่งที่ตัวเองแตกต่างเนี่ยมันไม่ได้สร้างความ ไม่สบายใจให้กับคนอื่นเนี่ย เรารู้สึกว่ามันโอเคที่จะแตกต่าง เราไม่จำเป็นต้องไหลไปตามคนอื่นอยู่ตลอดเวลา มันเป็นเรื่องโอเคที่เราจะเรียนรู้จากคนอื่น รู้ว่าสังคมเนี่ยควรปฏิบัติยังไง ผู้อื่นเนี่ยมีมุมมองต่อสิ่งที่เราทำยังไง มันโอเค แต่ว่าการที่เราแคร์สายตาคนอื่นมากเกินไปเนี่ย บางทีมันทำให้เราเหนื่อย เราเนี่ยควรที่จะเลือกปรับใช้แต่ด้านที่ดี และควรที่จะยึดในหลักการของตัวเองอยู่เสมอ การที่เรายึดมั่นในหลักการของตัวเองเนี่ย เราจะยกตัวอย่างง่ายๆเนาะ อย่างเช่นเวลาเราไปที่จีนในปักกิ่งอะไรอย่างเงี้ย เวลาเรานั่งรถไฟฟ้า เขาจะไม่ค่อยลุกให้กับเด็ก คนแก่ หรือว่า คนที่ต้องการความช่วยเหลือเนาะ แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนไทยเนาะ ถึงแม้ว่าคนส่วนใหญ่ทุกคนไม่ทำ แต่เราเนี่ยยึดมั่นในหลักการของตัวเองว่าเนี่ยถ้ามีเด็กเล็กๆ แล้วรถไฟฟ้ามันเบียดมากๆเนี่ย เราในฐานะที่ เป็นคนดีในสังคมเนี่ย เรายึดมั่น เราเชื่อว่าตัวเองเป็นคนดีเนี่ย เราควรที่จะลุกและให้ที่นั่งกับเด็ก ก็คือเราอยากจะสื่อว่าถึงแม้ว่าสังคมจะไม่ทำสิ่งนั้นเนี่ย มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจำเป็นจะต้องกลืนไปกับสังคมนั้น ต่อมาเนี่ย เรารู้สึกว่าการที่ได้มาเรียนต่อที่จีน มันทำให้เราฝึกความเข้มแข็ง ฝึกให้เราเนี่ยรู้จักยืนหยัดในเส้นทางของตัวเอง โฟกัสไปที่เป้าหมายของตัวเอง บางทีเปิดโอกาสให้เราเนี่ยกล้าที่จะแตกต่าง แล้วก็กล้าที่จะทำผิด ต่อไปเนี่ยก็คือเกี่ยวกับการร้องไห้ การร้องไห้เนี่ยไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนที่อ่อนแอเสมอ มันแสดงให้เห็นว่าเราให้ความสำคัญกับสิ่งนั้นมากพอ และมันไม่ใช่เรื่องที่ เราจะปล่อยผ่านมันไปง่ายๆ ดังนั้นเนี่ยการร้องไห้ไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่เสมอไป มันไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอ มันเป็นแค่การที่เราเนี่ยระบายอารมณ์ออกมาเท่านั้น การได้ทำตามเป้าหมายของตัวเองในทุกๆวันเนี่ย มันทำให้ทุกวันเนี่ยมีความหมาย ข้อต่อมาเนี่ยเราเขียนว่า ดูแลตัวเองให้ดีอยู่เสมอ แต่งตัวให้ถูกต้องเหมาะสมตามกาลเทศะ พูดให้เพราะที่สุดเนาะ คิดก่อนพูด ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะไม่ตัดสินผู้คนจากภายนอก แต่ผู้คนเนี่ยก็จะตัดสินจากสิ่งที่เขาเห็นจากเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าขี้เกียจดูแลตัวเอง แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเราควรที่จะตัดสินผู้อื่นจากสิ่งที่เขาเป็นจากข้างในตัวตนของเขา เราต้องมีมารยาทกับผู้อื่นอยู่เสมอ ไม่ว่าต่อหน้าหรือลับหลัง ยิ่งเราแก้ปัญหาที่ มีความยากมีสเกลใหญ่มากแค่ไหนเนี่ยความสามารถของเราเนี่ยก็จะ up level ไปตามนั้นหากเรากำลังทำสิ่งที่ยาก สิ่งที่ยากเนี่ยเพราะว่ามันยาก เราทำมันเราสู้กับมันเราจึงจะเก่งขึ้น สิ่งที่ยากเนี่ยมันยาก มันจึงทำให้เราเก่งขึ้น แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของเวลาเนาะเราเนี่ยมักบอกกับตัวเองว่าเดี๋ยวค่อยทำเนาะก็คือมีความผัดวันประกันพรุ่งไปบ้างเนาะ เราคิดว่าตัวเองเนี่ยยังมีเวลาอีกเยอะ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่เคยมีเวลาเลย มันหมายความว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้อง แบ่งเวลาให้มันนะ เราควรที่จะสร้างเวลาให้มันขึ้นมาเนาะลองคิดถึงภาพของ เขาเรียกว่าอะไร Google Calendar เนาะ อ่ะประมาณนั้นแหละมันไม่ใช่ว่าเรามี8ชั่วโมงแล้วก็แบ่ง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 เนาะให้มันเพียงพอแต่เรามองว่าเวลาเนี่ยมันคือเราไม่เคยมีมันเลย เราไม่เคยมีเวลาพอในการทำสิ่งต่างๆให้ครบได้เนาะแต่ถ้าสิ่งไหนเนี่ยมันมีความสำคัญมากพอเราสร้างมันออกมา อ่ะอันนี้เป็นแนวคิดของเรานะส่วนตัวเนาะ ต่อมาเนี่ย บางทีเนี่ยเราอาจจะถูกไขว้เขวจากความคิดเห็นของผู้อื่นเนาะอะไรที่มันดีสำหรับเขาเนี่ย มันก็ไม่ได้ดีหรือว่าถูกต้องสำหรับเราไปทั้งหมดเนาะเราจะต้องมีวิจารณญาณในการเลือกสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมสำหรับเรา และคำตอบที่เราตอบในทุกๆคำถามในชีวิตของเราเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนคนอื่นก็ได้ ต่อมาเนี่ยค่อนข้างดีฟเนาะเราเหมือนกับว่าเราเขียนว่าเราถามตัวเองว่าที่เราอยู่เนี่ยที่เราเป็นอยู่เนี่ยที่เรามาเรียนอยู่ที่เนี่ยเราเสียใจไหมหรือว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยยังจะตัดสินใจแบบเดิมหรือเปล่า เราตอบว่าเราตัดสินใจแบบเดิมและไม่เสียใจที่มีโอกาสมาเรียนที่นี่ เพราะว่าเราเนี่ยได้ทำอะไรต่างๆมากมายแล้วก็มีความทรงจำดีๆที่ล้ำค่า ชีวิตในตอนนี้เนี่ยเหมือน ได้เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเนาะ แน่นอนว่าการมาเรียนที่นี่เนี่ยเราเลือกที่จะมาที่นี่แล้วมันแปลว่าเราเลือกที่จะไม่ทำอย่างอื่นด้วยเนาะ มันมีสิ่งที่เราเสียดายอยู่เช่นกัน อย่างเช่นเพราะว่า เราเรียนหนักเกินไปเลยไม่ค่อยมีเวลาได้มาค้นหาความรู้ให้กับตัวเองไม่มีเวลามาอ่านหนังสือความรู้รอบตัวหรือว่ารีแลกซ์เท่าที่ควร แล้วก็เพราะว่าจะต้องอ่านหนังสืออยู่ตลอดเวลาเนี่ยเลยไม่ค่อยมีเวลาได้ออกกำลังกายทำให้ละเลยการออกกำลังกายไปบ้าง เพราะว่าจะต้องทำการบ้านส่งให้ครบและตรงเวลาอยู่เสมอจึง ละเลยการกินข้าวไปบ้าง แล้วก็เพราะว่ายุ่งมากจนเกินไปในแต่ละวันเนี่ยมุ่งแต่จะเดินไปที่ตึกเรียนเนาะ จนลืมมองข้างทางไปว่า สิ่งรอบๆตัวเนี่ยมันเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน มันสวยงามขนาดไหน อากาศเย็นขึ้นหรือเปล่า ใบไม้เปลี่ยนสีหรือเปล่า ทั้งหมดเนี่ยเราไม่ค่อยมีเวลาได้สังเกตแล้วก็ appreciate มันเท่าที่ควร เพราะว่าในหัวเราเนี่ยมีแต่คิดว่า วันนี้จะต้องทำอะไรบ้าง วันนี้จะต้องส่งงานไหนบ้าง พอคิดแบบนี้เนี่ย ผ่านไปสักพักเวลามันก็ผ่านไปแล้ว1ปี เราโฟกัสกับสิ่งตรงหน้ามากๆจนบางทีเนี่ยเราก็ลืมมองสิ่งรอบตัว ลืมมองไปว่าเราเนี่ยโตขึ้นมากน้อยแค่ไหน ลืมมองไปว่ามีคนมากมายที่ไม่ได้มีโอกาสมา เรียนหรือว่ามายืนในที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ มีคนมากมายที่ support เราอยู่ใน ที่ใกล้แสนไกล ไม่ว่าเราจะเสียใจหรือว่าเหนื่อยมากแค่ไหนเนี่ย เขาก็ยัง รอให้เราโทรกลับไปเล่าเรื่องราวต่างๆให้กับเขา ยังมีเพื่อนที่คอยถามเราอยู่ว่าเราโอเคไหม ถึงแม้ว่าเราจะมีเรื่องที่เสียดายไปบ้าง แต่ว่าเราคิดว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันทำให้เราเป็นเรา ในตอนนี้ แล้วเราก็ รู้สึก grateful รู้สึก ดีใจและพอใจที่ตัวเองเนี่ย เป็นตัวเองอยู่ในตอนนี้เนาะ เรารู้สึกว่าเรายังมีสุขภาพแข็งแรง มีโอกาสได้ทำสิ่งที่เรารัก ได้อ่านพอดแคสต์ให้ทุกๆคนฟัง เรายังมีพ่อแม่ที่ยังสุขภาพแข็งแรง มีพี่สาวที่คอย support เราในเรื่องต่างๆเนาะ มีพี่ชายเราที่คอยปลอบใจเราเวลาที่เราผิดหวังหรือว่าเสียใจในเรื่องต่างๆ เรารู้สึกว่าเรา grateful มากพอที่จะลืมความเสียดายเหล่านี้ไปได้ และเพราะเราเสียดายเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะ มันทำให้เรารู้สึกเห็นคุณค่าของปัจจุบันมาก หมดแล้วก็อันนี้เป็น บทเรียนในปี 2026 ที่เราเขียนแบบ random มากๆเนาะ หวังว่า ทุกคนที่เปิดเข้ามาฟัง คลิปนี้เนี่ย จะได้ข้อคิดนำไปต่อยอดหรือว่านำไปคิดต่อไม่มากก็น้อย ก็หวังว่า ทุกคนเนี่ยจะสามารถ มีชีวิตที่ดี มีชีวิตที่มีความ mindful มีสติอยู่ตลอดเวลา มีชีวิตที่สงบสุขเนาะ แล้วก็มีความทรงพลัง ขอให้พระเจ้าอวยพรทุกคนที่เปิดเข้ามาฟังคลิปนี้ ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง ไม่ว่า จะ เจอปัญหาอะไรเนาะ เราก็จะอธิษฐานเผื่อให้พระเจ้าเนี่ยคุ้มครองทุกคน แล้วก็ผ่านทุกๆปัญหาไปได้ และมีปีที่ดีตลอดปีเลย ขอบคุณทุกคนที่เปิดเข้ามาฟังพอดแคสต์ใน EP นี้ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกในคลิปต่อๆไป บ๊ายบาย